สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะพี่น้องคะ วันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สี่สิงหาคมก่อนนะคะพี่น้อง เข้าหรือเปล่านะคะพี่น้องคะ วันที่สี่สิงหานะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าเก้าและแปดนะคะเด่นรอบบ่ายศูนย์และเก้านะคะพี่น้องคะ รอบเช้าบนมาสอง แปด สองล่างสอง หกนะคะเด่นเข้าแปดนะคะ รอบบ่ายนะคะจะให้ศูนย์และเก้าบนมาเก้า ศูนย์ เก้าล่างหก เก้านะคะพี่น้องคะวันนี้ ศูนย์ เก้าแตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะคะเข้าคู่ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะคะพี่น้องคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะมาต่อวันที่ห้าค่ะ วันที่ห้านะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะเก้านะคะเก้า หกค่ะ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ดค่ะ แปดนะคะแปด เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง แปด หก แปด สี่ แปด ศูนย์ค่ะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ สองค่ะ สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หก สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ค่ะหนึ่งนะคะหนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลขหกและเลขหนึ่งนะคะ ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะคู่ตัวเด่นสี่ตัวนะคะเก้า แปด สอง หนึ่งนะคะจับตัดทอนลงให้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านได้เลยนะคะพี่น้องถ้าใครชอบก็ตามนะคะเก้านะคะเก้าสองค่ะ เก้าหนึ่ง แปดนะคะแปดเก้า แปดสอง แปดหนึ่งนะคะไปกับทุกตัวนะคะสองนะคะสองเก้า สองหนึ่ง สองแปดค่ะ หนึ่งนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะพี่น้อง ใจชอบหนึ่งศูนย์ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะ ชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องคะตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะเก้า แปด สอง หนึ่งสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้อีกเช่นเคยนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ